เคยลองหยุดคิดกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้ว อะไรกันแน่ที่คอยกำหนดทิศทางชีวิตของพวกเรา คำตอบเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันมาจากจุดศูนย์กลางของทุกสิ่งที่เราเป็นเลยล่ะครับ แล้วจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของชีวิตเราเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันไม่ใช่แค่การกระทำในแต่ละวันนะครับ แต่คำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ลึกลงไป ในแก่นกลางของตัวเราเองเลย เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่ว่า ใจของเราเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการของชีวิตเราได้ยังไงกัน คือเวลาที่เราพูดถึงคำว่าใจนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้กำลังหมายถึงอวัยวะที่เป็นก้อนเนื้อที่คอยสูบฉีดเลือดนะ แต่เรากำลังพูดถึงเอ่อศูนย์กลางของตัวตนของเราเลย เป็นจุดที่ความคิด ความตั้งใจ แล้วก็การกระทำทุกอย่างของเราเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมา มันก็มีหลักการสำคัญจากพระวจนะที่บอกไว้อย่างนี้ครับว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะบ่อเกิดของชีวิตมาจากใจ โห ประโยคนี้ย้ำเตือนเราชัดเจนเลยนะครับว่า สภาพของใจเรานี่แหละ คือตัวกำหนดทิศทางชีวิตเราจริง ๆ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าใจมันสำคัญขนาดนี้ ทีนี้เรามาดูปัญหาใหญ่กันบ้าง นั่นก็คือความเปราะบางของใจที่เอ่อขาดการเฝ้าระวังนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับประตูบ้านที่เราเปิดทิ้งไว้ ไม่ได้ล็อกเลย แล้วประเด็นก็คือการเฝ้าระวังใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความพยายามส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ นะ บ่อยครั้งเราก็อ่อนแอเกินกว่าจะรับมือทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เราต้องการความช่วยเหลือจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ซึ่งตรงนี้เองครับที่มันเป็นแนวคิดของการทำงานร่วมกันที่น่าสนใจมากๆ ก็คือการที่เราต้องยอมเปิดใจ เพื่อให้พระเจ้าเข้ามาช่วยตรวจสอบ แล้วก็นำทางเราอยู่เสมอนั่นเอง หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ใจที่ไม่ได้รับการปกป้อง มันก็เหมือนประตูที่เปิดอ้าไว้เลยครับ รอให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ หรือการทดลองเนี่ยเข้ามาหยั่งรากลึกได้แบบง่ายๆเลย ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพของผลลัพธ์ที่มันต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ เรามาดูเรื่องราวของคนสองคนจากในพระคัมภีร์กันดีกว่า ชีวิตของพวกเขานี่เป็นบทเรียนที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ โอ้โห เราจะเห็นความแตกต่างของสองเส้นทางนี้ได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับ ทางหนึ่งคือดาวิดที่ถึงแม้จะทำผิดพลาดแบบร้ายแรงสุดๆนะครับ แต่เขาเลือกที่จะเปิดใจ ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองทันที ซึ่งมันก็นำไปสู่การกลับใจและการฟื้นฟูในที่สุด ในขณะที่อีกทางหนึ่งคือยูดาสที่ปล่อยให้ความโลภเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยค่อยๆ กัดกินใจไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็นำไปสู่การทรยศ และที่น่าเศร้าคือ ความเสียใจของเขาเนี่ยมันนำไปสู่ความสิ้นหวังและความพินาศ ไม่ใช่การกลับใจ พอเห็นผลลัพธ์ที่ต่างกันขนาดนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ งั้นเรามาดูแนวทางสู่การปฏิบัติกันเลยดีกว่าครับ นี่เป็นกระบวนการง่ายๆ สาม ขั้นตอนเลยนะครับ ที่เราสามารถเอาไปใช้เพื่อเฝ้าระวังใจของเราได้ เริ่มจาก หนึ่ง. ตรวจสอบสิ่งที่เรารับเข้ามา สอง. กรองสิ่งเหล่านั้นด้วยพระวจนะ หรือหลักคำสอนและแนวทางจากพระคัมภีร์ และสุดท้าย สาม. ตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรามาดูที่ขั้นแรกกันก่อนนะครับ ลองนึกถึงสิ่งที่เราเจอในแต่ละวันดู ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ทำให้เรากลัว คำวิจารณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ได้ยินมา หรือข้อมูลต่างๆ ที่เราเสพเข้าไปทุกวัน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือข้อมูลนำเข้าที่สามารถเข้ามาบิดเบือนทิศทางของใจเราได้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วรู้ไหมครับว่า บททดสอบที่แท้จริงของใจที่ได้รับการเฝ้าระวังเนี่ย มันมักจะซ่อนอยู่ในการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลย เช่น การเลือกที่จะคืนเงินทอนที่เราได้มาเกิน หรือการตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ล่ะครับ ที่มันสะท้อนถึงแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ และใจที่ถูกนำโดยหลักการอย่างแท้จริง เอาล่ะครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วเป้าหมายสูงสุดของการทำทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ คือประเด็นสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพัฒนาตัวเองเฉยๆ แต่มันคือการปรับทั้งชีวิตของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่สูงกว่านั้น เพื่อให้บ่อเกิดของชีวิตของเรา สามารถไหลออกมาด้วยความบริสุทธิ์และความซื่อตรงอย่างแท้จริง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปถามตัวเองนะครับว่า ณ วันนี้ใจของเรากำลังไหลไปในทิศทางไหนกันแน่